กินข้าว
ค่ะก็อยู่นี่แหละหลวงพ่อเอ้ย
กินอย่างเนาะ กินอย่างเนาะ
ว่า
มะม่วง
กับมะม่วงตำ
ตำ คา
ต้มข่า
ต้มคา เป็นอย่างนี้ขา
ขาล้มตรงนี้แหละ
ล้มเหรอ
ล้มแล้วก็ไปใส่
อ๋อใส่
ด้ามเหล็กแล้วก็ล้มอีกตรงนี้ใส่
อ๋อ <laughs> ล้มดามเหล็ก
ไปนอนโรงพยาบาลเพิ่งออกมาวันที่28ที่เดือนที่แล้วไปนอนครึ่งเดือน
อ๋อ แล้ว สามารถเดินได้ไหมนั่งตรงนี้ได้ไหม
เดิน
มันอยู่นี้ได้ไหมเคลื่อนได้ไหม
แม่เนี่ย
ได้ไหมเคลื่อนไหวไหวไหม
ไม่ได้ต้องนั่น
เอายกไม้มาให้ ยกไม้มา
ขาอันผ้าถุงใส่ผ้าถุงไม่ได้ใส่กางเกง
เอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาวาง ค่อยๆเดินมา
ขอเข้ากำแพงก่อนนะ
เอาค่อยๆเดิน
ขาอัน
ดูถ่ายดู
ล้มลงมาเลยหัก
ดูขายง
กระดูกผุ
กระดูกผุด้วยล้มไปสองรอบ
ล้มสองรอบ
ชีวิต
ชีวิตคนนี้แหละหลวงพ่อเอ้ย
เอา ค่อยๆนั่งนะระวังหงายนะ หงายไหม
นั่งตัวไหน
ตัวนี้หงายไหม
ตัวนั้นดีกว่า
ไม่นี่ของหลวงพ่อครับผม
ที่โอ้จะถ่ายรูป
อ๋อเดี๋ยว ต่ำๆไปไหม
มีคนพูดให้ฟังอยู่แต่ว่า
นั่งได้ไหมครับนั่งได้ไหมสะดวกไหม
อันนี้ปล่อยไว้
ถนัดไหมถนัดไหม
ค่ะถนัด
ได้นะ
ค่ะ
ก็มาเยี่ยมมายาม
ค่ะ
ชาวบ้านชาวเมือง ผู้ทุกข์ผู้ยากผู้ลำบากผู้ใดสำบายก็บ่ไปหาไปแต่หาผู้ยังยากทุกยาก
จ้า จ้า ค่ะ
ตกลงขาโยม
ล้ม
ตัวนี้ดามเฝือกใส่เหล็กอยู่
จ้าไปเลย
นะดามเหล็กอยู่ และมืออีกล่ะ
มือเป็นผังผืดนะหลวงพ่อ
ฝังผืด แล้วมีโรคอื่นอีกไหม ไอ้นั่ง
10โรค
ไหนพูดมาได้10โรค
เบาหวานไขมันความดัน
เดี๋ยวเบาหวานไขมันความดัน
โรคเกาต์
โรคเกาต์อะไรอีก
จ้า แล้วก็ กระดูกอันเนี้ย หลังเนี่ย
หลังอีก5แล้วอะไรอีก
ก็นั่นแหละหมอเขาไล่มา
เสริมเหล็กขาอีก
จ้า
6แล้ว มีโรคอะไรอีกไหมหัวใจไตอีกไหม
ไตก็มีไตก็เป็นนี่แหละ
ฮะ
ฟอกไต
ฟอกไตอีกเอามีอะไรอีก
หมดแล้วมั้ง
ฮะ
หมดแล้ว
โอ้
7-8 โรค
7-8โรคพ่อแล้วบ่
พอแล้ว
เอาโรค
โอ้แต่นี่ก็บ่ไหวแล้วหลวงพ่อ
พวกใจโตอีกว่าบ่ โอ
ว่า
้
แต่ว่าสงสัยจักสิยืดมุมปีนี้บ่เป็น
แล้วจักปีตอนนี้อายุ
อายุได้กับไปท่านแก่ดอกเลยนี่แหละ60 ปีนี่แหละ
60โอ้โหเป็นน้องตั้งมา2 ปีเนี่ย
จ้า
60โอ้ได้ไป7-8โลกก็สิตั้ง80แล้วบ่ได้เป็น100โลกวะเนี่ย
จ้า
โอ้ย
สงสัยจะ ไปก้อนน่ะมั้ง อยู่ได้อีกปีสองปีก็ถึงว่าดีแล้วค่ะ
แล้วคำว่าฟอกไตนี่ไปฟอกกี่วันครั้ง
ซึ่งเขาจะให้3 วันแต่นี้ก็ว่าขอเขาสอง เขาฟอก2
อ๋อ
วันวัน เมื่อวานกับวันเสาร์
อ๋อ เป็นมานานอย่างไต
ไตก็เป็นก่อนนั้น ไตมันนั่นเป็นนั่นประมาณ10 ปี
โอ้10 ปีแล้วเหรอโอ้ฟอกมานานแล้วเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้ว ใคร เลี้ยงดูโยมบ้างตอนนี้มีใครดูแลโยม
ไม่มี
ไม่มี
บ้านนี้ก่อน จะโดนยึดแล้ว
จะโดนยึด
เพราะว่ายายเป็นหนี้
อ๋อ
แต่ไม่ได้เสียตังค์ให้เขา เขาก็จะยึดแต่โฉนดอะไรเขาเอาไปหมดแล้วเดี๋ยวแต่
แล้ว โย
เขาจะเอาเท่านั้นแหละ
อ๋อ เราไม่มีเงินคืนเขาเหรอ
ไม่มี
ไปกู้เขามาเหรอ หรือว่าไง
ไม่ได้ไปกู้แต่ว่า เขาเอาไปเพราะว่ายายไปค้ำรถให้เขา
อ๋อไปค้ำรถ
ค้ำรถเก๋งให้เขาแล้วก็เขาไม่มีเงินให้คนนั้นก็ไม่มี
อืม
แล้วก็มันเป็นอย่างนี้แหละ เราก็รับกรรมไปโอ้
เอา
ค่ะ
พอจักมือหรอกเนาะเฮาก็สิไปเนาะ มาแต่โต
แต่ตัว
ไปแต่โต เอาแต่ว่าอย่างน้อยเอาความดีติดตัวไป
นี่ก็ว่าแบบนั้นแหละทำใจแล้ว
แล้ว ลูกๆหลานๆลูกอ่ะลูกๆมีไหมมีสามีไหม
สามีไม่มีตายตั้งแต่ตอน
ไม่มี อ๋อตายไปแล้ว
60
เราอยู่คนเดียว ที่ตนเจ้าของอยู่ป่ะ
<laughs> โอ้ยทำไงได้สวงตาหลวงพ่อเอ้ย
อยู่คนเดียว
อยู่อย่างนี้แหละ
แล้วมีลูกไหม
มี แต่ลูกก็ต้องมัน อยากกับ อันแต่งงานกับคนแรกก็ได้ลูกคนหนึ่ง แล้วก็ไปอยู่ที่หลังวัดธรรมกาย
ตกลงก็ยังไม่ได้ พึ่งใครได้ใช่ไหมหรือยังไง พึ่งได้ไหม
บอก
บอก
คนนั้นที่สอง ก็ เป็นใบ้แล้วก็ไปอยู่กับสามี
คนที่สองเป็นใบ้
จ้ะคนที่สามก็ติดยา
คนที่สามติดยาและคนที่หนึ่ง
คนที่หนึ่งนั่นแหละที่ไปอยู่กับอันนั่นอยู่กับผัว
อ๋อสรุปแล้วก็คือไม่มีใครมา
มาอยู่แต่ห่างๆถึงมา
ดูแล อ๋อนานๆครั้ง
ดูบ้านมีอะไรกินไหมอะไรนี่ก็ซื้อมาให้อยู่หรอกแต่ว่า
อ๋อ
เขาจะมาอยู่กับแม่น่ะไม่ได้เพราะว่าเขามีครอบครัวแล้ว
ย้อนจนเนี่ยเนาะ
ค่ะ
ลำบากต่างคนต่างก็ทำมาหาเลี้ยงชีวิตมีครอบครัวกันไป
ค่ะ
มีสามีมีลูกก็ต้องดูกันไปอีก
ค่ะ
สุดท้ายก็ พึ่งเจ้าของ
<laughs> สุดท้ายก็อยู่อย่างนี้แหละหลวงตาพึ่งเจ้าของ
ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วเนี่ยมึงจะพึ่งตรงไหนของกันเนี่ย
ไม่พึ่งตรงไหนล่ะก็
พึ่งพยาธิก็พึ่งบ่ได้มีแต่โรค
มีแต่ นึ่งข้าวกิน
นึ่งข้าวกินได้อยู่
อ่ะ
และตายังเห็นดีไหม
ไม่เห็น
ฮะ
เห็นพอลางๆล่ะ
เหรอ
จ้ะ
แล้วนี่
เห็นพอรู้ว่า5 นิ้ว
5 นิ้ว
แต่หน้า คนสวยคนงามคน หน้าตาดีก็ไม่เห็น
เสียดายจังเลย ไม่เห็น เป็นนานยัง
เนี่ย มันเป็นต้อ
อ๋อเป็นต้อ
เป็น 4-5 ปีแล้วแต่ว่ามันก็ไม่หนักเท่าอย่างนี้เดี๋ยวนี้มันมองไม่เห็นหรอก
นี่มันเริ่มอีกโรคแล้วเนี่ยโรคตาย
เห็ นแต่พอลางๆเห็นว่าคนน้นคนนี้เป็นผู้หญิง
เหรอ
แต่ว่าหน้าไม่เห็น หน้าตาไม่เห็น
ไปทำกรรมอะไรมาเนาะโรคมัน8-9 อย่างเนาะ
โอ้
โอ้ย
เบาหวานนี่ละมันหนักมันเลย หวานขึ้นตาเลยมองไม่เห็น
แล้วเรากิน
บางครั้งลูกหลานก็เอากับข้าวมาให้ ส่วนใหญ่ นี่หลานเอามาให้เขาทอดปลาทอดอะไรมาก็กิน บางวันก็ ไป ซื้อเขามีเงิน
แล้วตอนนี้ มีเงินเท่าไหร่
อย่างนี้ <laughs> ได้อันเงินนั่นคนพิการแหละ
อ๋อคนพิการ
800
800
ค่ะ
กับ คนชรายังไม่ได้เลย600
ยัง
ยังเนาะ
อีกประมาณ 4-5 เดือน จะได้
แล้วไปทำเรื่องยังต้องไปทำก่อนเดี๋ยวพอถึงเวลาเสียเวลา
เขา ไปเดินเรื่องแล้วเขาเรียนนั่น เขาเรียกอะไรเดือนไหน อีก 4-5 เดือนนี่แหละ5 เดือน 6 เดือน
จ่ายเดือนละ800แล้วเวลาไปหาหมอไปยังไงไปฟอกไต
เวลาไปหาหมอก็เหมาเขา
เหมา
เหมาเที่ยวละ200
รถปิกอัพเหรอ
หมอ3 รอบค่ะ
ต่อ3 ล้อ
ค่ะ
แล้วเดือนหนึ่งต้องกี่รอบอ่ะมันเขา2 วัน3 วันครั้ง
เดือนหนึ่ง อาทิตย์ละ2 วัน
อาทิตย์ละ2 วัน
ถ้าเขาอันนั่นอีกเขาก็ เก็บไปเองล่ะ
เอาแล้ว
ยายจะเพิ่มมา2 วัน2 เดือนละ2 วัน ไปเลี้ยงขาไปเลี้ยงอันนี่อีกก่อน
คนอื่นเขามีธุรกิจเยอะของโยมนี้ เป็นธุระกับโลกเยอะเนาะแม่
<laughs> อยากพูดดักว่าเอ้ย
ฟังดูแล้วค่ารถมันก็จะ ไม่พอที่จะ จ่ายแล้วนี่เนาะ
ก็ หัดไปได้งั้นมาได้นี้มาก็ เฉลี่ยกันไปบ้างก็ บางวันก็ติดค่ารถเขา
อืม
3-4 วันก็หาไปให้
อืม เออเอา เด็กก็สงสัยว่าแล้วยายจะหาเงินมาจากไหน
ก็ได้เงินนั่นคนพิการได้นั่นน่ะมันก็พออยู่หรอกเดือนหนึ่งก็ อาทิตย์ละ2 วัน อาทิตย์ละ2 วันค่ารถ200 400 400ก็2 เดือนก็2 อาทิตย์ก็8,000 กว่าบาทพออยู่
แต่ว่าโยมมีอยู่แค่800แล้วพอไง
<laughs> แต่มี800ไม่พอ ก็ได้เงินนั่นนี่แหละคนพิการเนี่ยมาช่วยบ้าง
ก็พิการ800อยู่แล้วบวกหลายรอบแล้วนะ
มันก็หลายตลบหรอกกับหน้ากับหลังอย่างนี้แหละ
อ๋อ พิการซ้ำซ้อนเหรอ อ๋อไม่
พิการ800แล้วก็
ไม่ได้
มันก็มีพิการแล้วก็มีอะไรบ้างหลายๆอย่างบางครั้งก็ ผู้ใหญ่อะไรเขาก็มีของมาให้
อ๋อ
จ้ะ
อาศัย คนนั้นช่วยคนนี้ช่วยบ้าง
ค่ะ ลูกก็ไม่อยู่ด้วยแล้วก็ยังดีขึ้นหน่อยตอนที่ คนเล็กที่มันติดยา มันไม่มี เอ้ยบางวันก็ไปยืมเขาบางวันก็เฮ้อ
นี่ขนาดดีขึ้นแล้วนะยังกินข้าวกับมะม่วงเมื่อกี้อยู่นะกับข่า โอ้ย อ้าว
คนบ้านนอกเนาะกินอะไรก็กินไป
เดี๋ยว
มีค่อยไปซื้อ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะช่วยพอ ถ้าเอาเงินให้นี้โยม เดี๋ยวช่วยสัก40,000เอาไว้ใช้นะ เอาไว้ใช้
เดี๋ยวแต่หลวงพ่อจะ
ฮะ
เดี๋ยวแต่จะให้
นั่นแหละก็ให้40,000
ยายไม่ได้ว่าหรอก
เก็บไว้ใช้40,000
อ่ะกราบขอบคุณท่านเจ้าคุณนะคะ
เดี๋ยวเ
ขอบคุณหลวงพ่อหลายๆเด้
ก็บให้ดีเด้อ 40,000 นี่
อ จ้าที่นั่น จุนเจีย
ก็ญาติโยมก็ตักบาตรให้พระสงฆ์ที่อยู่ทุกวันนี้อยู่รอดก็เพราะ ญาติโยมที่ดูแล วันนี้ก็มีพระที่ออกอาสามาดูแลญาติโยมยามเจ็บป่วยไข้
มีคนพูดให้ฟังอยู่เมื่อวาน
ทุก สุข
บอกว่าหลวงพ่อมาแต่ว่าไปแล้วท่าน บอกว่าถ้าได้ เดี๋ยวว่าจะกลับมาอีกอยู่ว่ามีคนบอก เพราะว่าถ้าเป็นบุญของ ยาย หลวงพ่อคงจะมาหรือถ้าไม่มาก็แล้วแต่ตัวท่าน
มาเมื่อวานมา แล้วก็ สอบถามแล้วบอกว่าโยมไปโรงพยาบาลก็เลยยังคาใจอยากจะเห็นว่า อยู่ยังไงเป็นยังไงก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลยวันนี้วันที่11ในเดือนพฤษภาปี66ก็กลับมาก็ได้เห็นแล้วว่า ควรที่จะดูแล ญาติโยม
ค่ะ
ยาม ขัดสนหรือมีความทุกข์ยาก ตามอัตภาพนะ แต่ส่วนที่อยากจะให้มากกว่านั้นก็คือ จิตวิญญาณ
ค่ะ
ก็คือให้รู้จักภาวนา รู้จักฟังธรรมตรงนี้เป็นหัวข้อใหญ่ นะ เป็นหัวข้อใหญ่พระไปไหนก็ต้องชี้แจง นำธรรมะ ให้ญาติโยมได้รับฟังกัน แล้วตอนเป็นสาวนี่เรื่องวัดเรื่องวาได้ไป ทำทานรักษาศีลบ้างไหมหรือว่ามีแต่หาอยู่หากิน
ตอนเป็นสาวก็ไป อันวัดนี่แหละไปวัดแล้วก็กลับบ้านแล้วก็อัน ส่วนใหญ่ ก็ไป เวลาวันพระเท่านั้นแหละ
เคยไปจำศีลไหม
ไม่เคยแต่เคยไปอันวัดอยู่
ไม่เคยนะ อ๋อไป
แล้วก็กลับ
ตักบาตร ถวายข้าวอาหารอย่างนั้นเหรอ
จ้ะ
เป็นอะไรปวดคอเหรอ ตึงเหรอ
ปวดคอ
ไม่รู้จะเอาโรคอะไรดีก่อน
โอ้
เอาไปต้มดีบ่มันสิได้เจ้าทีเดียวเลย เนาะ เอาไม่เป็นไร แก่เจ็บตายเป็นของร่างกายไม่ใช่ของเรา
ค่ะ
ใช่ไหม ถ้าเป็นของเราใครอยากจะแก่ ใครอยากจะเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ใครอยากจะตายก็ไม่มี ป่วยไงก็ต้องไปหาหมอก็เราก็ไม่อยากตายแต่ว่าแก่เจ็บตายเป็นของร่างกาย
ค่ะ
แต่ส่วนดีชั่วเป็นสิ่งที่ตัวทำนี่แหละ สำคัญตรงนี้ อ้าวใครมานวดคอหน่อยนี่นวดคอหน่อย นวดคอเอามียาหมองไหมไปเอามา นวดให้ยายหน่อย หน้ามืดไหม มืดอ่ะเดี๋ยวประคองมารีบประคองยายก่อนประคองกันไว้ก่อน ไปประคองไว้ก่อนประคองไว้
เหงื่อออกเต็มเลยค่ะท่าน
ประคอง ไปงั้นไปหาที่นอนดีกว่าไป
นวดได้ไหม
เอานวดเอาถือประคองแล้วประคองไว้ก่อนนวดไปนวดไป
นวดก่อนก็ดีขึ้นให้เลือดมันเดิน
ประคองให้เลือดหมุนเวียนเอายาหมองรีบทา รีบทา รีบทา เอาถู
ความดันขึ้นนะได้เงิน
สงสัยความดันขึ้นบอกได้เงิน40,000 เพิ่มอีกโรคหนึ่งมั้งนี่ เย็นไหมเป็นไหม เย็นแล้วเหรอ
ดีขึ้นนะคะ
เอาจะอ้วกแล้วเอาเลยเด้อ เอา ไป พยุงไปที่นอนไปพยุงไปที่นอน พยุงไปก็พยุงไปทั้งซ้ายทั้งขวา
หนูถือนี่ให้ก่อน
ถือให้ไปพยุงไป
ตรงนี้มีนี่ค่ะสกอตเทปติด
พยุงไปพยุงไป เอาต้นแขนโยมเล็กพยุงต้นแขนต้นแขน
นี่เอานี่ไป
มีสกอตเทปติดอยู่ค่ะ
ไหน
ไม่เป็นไรต้นแขนเอาไปค่อยๆค่อยๆเดินเอาระวังสลงหลุดไหมเอาค่อยๆเดินดูขาก็พอขาไปที่นอนเลยไปเคลียร์ประตูด้วยประตู เอาเก้าอี้ไป เนี่ยดูคนเราบั้นปลายชีวิต60แล้วโยมลูกหลานใครดูแลได้ก็ดูแลเลยพระอรหันต์ในบ้าน ไม่ต้องใช้รถแล้วไป พระอรหันต์อยู่ในบ้านตอนนี้ ดูยาเป็นถาดเลยโอ้เอาไปที่นอนเลยที่นอนเลยไปที่นอน
คุณเล็ก
ไปที่นอนไปที่นอนมาที่นอน ฮะ นั่งนี้เหรอ เอาไม่เป็นไรเอา
อันนี้ป้านพรฝากมาร่วมบุญอีก 1,000 ครับผม
เพิ่มอีก 1,000 ไป เอาเก็บไว้
ครับ
เอาเงินไว้ ดู เอา ฟังสวดมนต์แล้วกันนะฟังไปเรื่อยๆ387 ชั่วโมงเอาฟังไป
โย โส ภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
เอาพัดลมเป่าให้มีความเย็น
โต
จริง
เยนะภะคะวะตา
ปิดฝา
จะดูดเงินได้ไหม
เอาเงินใส่ให้ยายยายเก็บไว้ที่ไหนเงิน แกขึ้นไส้เอาพัดลมมาเป่า
โอ้โอ้จะเป็นลมแล้วยา
พอแล้ว เอา เดี๋ยวแกอ้วกแล้วเอากระโถนมา
เอากระโถนเอาอ้วกละ
เอากระดาษมา อ้วกแล้วก็ดีขึ้นแล้วล่ะ อ้าวอ้วกเอามาเอาผ้า เอาที่มือก่อน เอาที่มือเอากินน้ำนิดเอาอ้วกแล้วอ้วกแล้วที่อ้วกแล้ว เอาที่มือกำอยู่
เอาทิชชู่ เอาผ้าทิชชู่จะผืนใหญ่
กำไว้ เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เดี๋ยวนะคะยายแป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อนกระดาษเอา
กินน้ำไหมเดี๋ยว
อ้วกเลยก็ดีดีขึ้นแล้ว
ยายจ๋ามา
เอาผ้าล้างเอาน้ำล้างมือให้โยมเล็กด้วย
ค่ะ ยายอ่ะหนูเช็ดให้
เอาอันนี้ล้างมือพร้อมเอากระมังเข้าไปเอาล้างมือล้างมือ
กินน้ำก่อนไหม
ล้างมือทั้งคู่
กินน้ำก่อนไหมคะ
กินจักหน่อย เอา
อ่ะถือเล็กเอาให้
โยมเล็กล้างมือซะไป
ล้างมือ
ให้ยายด้วยค่ะยายด้วยอ่ะ
ให้ยาย
จ้ะยาย
เอาถือให้พร้อมกันเลยพร้อมกัน
เอาล้าง เอาล้างไปด้วยกัน
ค่ะ
ล้างไปด้วยกัน นี่แหละ ที่บอกว่าแก่เจ็บตายเป็นของร่างกาย
เทเลยอ่ะเล็กเท เทอีกรอบนึงอ่ะเทเลยมาพร้อมกัน
ยายจ๋ามาอีกรอบ
ส่วนกรรมดีกรรมชั่วเป็นสิ่งที่ตัวทำ พอละ ใครแหละบอก
ยังทานไหมคะพี่
ยังมีอีกไหม
ถังรอ เอาน้ำเทออกก่อนเอาน้ำเทออกก่อนเอาน้ำเทออก
ยายแป๊บนึงนะคะเร็วๆ
บ่เก็บไว้ เอารีบเอาลงมาเอาให้ผลอ้วกก่อนเอาอ้วกหลดอ้วกมา อ้วกมา อ้วกมาหลด เอา
ร่มมาเลยค่ะหนูว่าต้องดีขึ้นอ่ะ
ดีแล้ว
ท่านทุกคนรักษาแล้ว
ขับพยาธิออกแล้วโอ้ที่สวงที่เศร้าแล้วทีนี้ ไซโย
โล่งไหมคะ
<laughs> เศร้าแล้วละ
กินน้ำเลยค่ะ
บุญมากเลยที่สวงแล้วละทีนี้ ผู้ใดหักออกมานี่ดีถ้าบ่หักบ่ดีเนี่ยมันขับออกมาแล้ว โอ้ เบาแล้วบ่ทีนี้
ยาหมองยาดม ขอยาดมหน่อยสิ
เดี๋ยว ก็ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนธรรมสัญจรเมตตาธรรม ค้ำจุนโลกนะที่มาเจอ ก็พยาบาลเบื้องต้นก่อนเพราะว่าโยมมีโรคเยอะมาก 8-9 โรค นะ อ้าว ใครแหละบอ เนี่ยดูนะโยม ยามเป็นหนุ่มเป็นสาวอย่าประมาทกับลูกกับหลานนะ ไม่ใช่ว่าเอะอะ มีอะไรก็ให้ลูกให้หลานลูกหลานน่ารักลูกหลานยังเด็ก ลูกหลานอย่างนั้นลูกหลานอย่างนี้จนลืมว่าตัวเองต้องแก่ชราแล้ววันหนึ่งถ้าลูกหลานไม่ดูแล หรือดูแลไม่ดี ยามเจ็บป่วย ใครที่จะเฝ้าเรา ใครจะพาเราไปหาหมอ ใครจะมีเงินมาช่วยดูแลรักษาเรานะ มันคือปัญหาเป็นเรื่องอนาคตนะโยมอย่าไปมอง ว่าลูกหลานนี่ดีกับเรารักเราทุกอย่างแต่มายังไม่เชื่อแล้วตอนนี้ เพราะเด็กโตขึ้นก็เปลี่ยนนิสัยไปตอนเด็กตอนเล็กเขากอดเราอยู่กับเราหอมแก้มเราเราก็ชื่นใจว่าลูกหลานเนี่ย จะอยู่กับเราตลอดไป ไม่ใช่ ยังไงก็ ให้ได้ก็ไม่ใช่ว่าให้ไม่ได้แต่ต้อง เก็บให้กับตัวเอง เผื่อไว้วันเราต้องแก่ต้องเจ็บและต้องมาตาย เอา พาที่นอนเลยดีกว่า
ยายนอนที่นอนเลยนะ
ไปที่นอนเลยครับไป
ที่นอนที่ยายมาตรงนี้
ฮะ
ยายลงที่นอน
อยากนอนตรงนี้เหรอ
ยายนอน
อะไร เอาไป ให้ดู
เอาตรงนี้แหละเอาขาขึ้นเลย
เอา รีโมทวางไว้บนโต๊ะนี้ไปรีโมท เอาเก็บไว้รีโมทปิดเครื่องปิดเครื่อง เอานอนไปนี่ ชีวิต เนี่ยใคร เป็นลูกเป็นหลานก็ขอสะท้อนไปแต่โยมอย่าไปว่าใครนะอย่าไปดราม่าคนอื่นก็อย่าไปตัดสินใคร ให้ตัดสินตัวเองว่าเราเป็นลูกที่ดีแล้วยัง เราเป็นพลเมืองดีแล้วยัง เราทำหน้าที่ของเราสมบูรณ์แล้วยังก็ให้ดูอย่างนี้ไว้แต่ไม่ให้ไปว่าลูกหลานคนอื่น นะไม่ให้ใครไปตัดสินใคร ให้เราตัดสินตัวเอง เพราะคนเราก็มีเรื่องกรรมอีกเรื่องที่เข้ามานะ แต่ว่าเรื่องกตัญญูก็คือเรื่องของคุณธรรมของชีวิตคน นี่แหละ ก็ดูไปจะได้สะท้อนให้เห็น นะชีวิต อย่าประมาท ยังไงให้อยู่ในทานในศีลในภาวนาไว้ ขาดเหลือยังไงก็ยังมีจิต ที่ดีจะนำทางไปสู่แสงสว่างนะ โยมหัดนอนพุทโธไปด้วยนะ นะโยมนะพุทโธแล้วเปิดวิทยุเอาเก็บเงินไว้นี่
เก็บเงินยังไงอะ
40,000อยู่นี่นะเอาเงินส่งให้โยมให้เขาเก็บใส่ถุงไง ไปส่งให้โยม เอาเก็บไว้
เก็บตรงไหน
เก็บไว้ใส่เอาเสื้อผ้ามาเอาข้าวสารมาไป
ไม่มีกระเป๋า
ข้าวสารมา6 ลูกเสื้อผ้ามา มีข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวมาถุงหนึ่ง ข้าวเจ้ามาถุงหนึ่งถุงละ12 โลใช่ไหม
ข้าวเหนียวถุงละ12 โลข้าวสาร10 โลละ5 โล
เอาข้าวเหนียวมาถุง12 โลมาแล้ว ข้าวเจ้าถุงละ5 โลมา3 ถุง
ผมบอกเรียบร้อยแล้ว
เอามา
ถุงเหรอ
อยู่ข้างหลังอะจ๊ะ
ถุงเสื้อมันถุง
กระเป๋าเสื้อใส่เสื้อกลับ
เอาใส่เสื้อกลับกัน
เดี๋ยวเอาไปต้นตัวใหม่ไหมใส่เสื้อตัวใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว เราตามนี้นะก็ขอเจริญพรนะญาติโยมวันนี้วันที่11 พฤษภาคม 66
แต่ ใส่เสื้อต่ำแล้วก็
ก็ให้โยมดู
ไหน
ชีวิตเราสุดท้ายเราไม่คิดหรอกว่าเราจะเป็นสภาพอย่างนี้ไหนจะมีโรคอีก
คุณยาย
นะเดี๋ยวจะมี
คิดอยู่
อยู่คนเดียวอีกตอนนี้ใครเป็นลูกหลานก็ช่วยกัน
ไหนคุณยาย
มาดูแต่ไม่ให้โยมว่าใครนะห้ามว่าใคร
ด้านหลังเลยค่ะ
แต่เราต้องทำตัวเรา
คุณยายคิดให้หนูหน่อย
อย่าให้มีจุดบกพร่อง
นอนราบๆนอนแบนๆนอน
นะ อันนี้เป็นครูอาจารย์เรานะ
ยายจ๋ายายขยับมานิดนึงนะ
อุ้ยคุณยายตรงนี้
เดี๋ยวหนูหาทิปให้ยายก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเสื้อทับไหมเอามาไว้ข้างใน เดี๋ยวไว้
ไม่มีของมีแค่อยู่นี่
นี่ยายใส่เสื้อตัวใหม่ไหม เจอแล้วค่ะ
เอาข้าวไว้ไป เอาวาง วาง มีผลไม้ด้วยนี่เอาเงาะมาด้วยนะเงาะมากิโลหนึ่งผลไม้โยมซื้อมาถวายให้มีครับ มีลำไยด้วยเงาะ ชมพู่ มีเค้กขนม กระติกข้าวที่คุณซื้อมาให้ด้วย โอเค เอานม ฮะ
นี่ตัวใหม่นี่ค่ะ เอาตัวใหม่
ไม่เป็นไรไอ้ตัวนี้มีซิปไหมไม่มี ไม่มีซิปมีแต่กระเป๋าเหรอ
นี่ค่ะ
อ๋อมีข้าง ไปสมควรนะก็ขอยุติโยมเท่านี้ก่อนนะเอาเงินใส่เข้าไป ปิด
ยายจ๋า
ก็ฝากดูนะพระอรหันต์ในบ้านโยม
อย่างนี้นะคะ
นะ ทำบุญอย่าลืมทำให้พ่อแม่เราเป็นอันดับแรกเลยนะคนอื่นทีหลัง โยมจะเลี้ยงใครเป็นเรื่องทีหลังแต่พ่อแม่ต้องเลี้ยงก่อน เพราะเราโตมาเพราะพ่อแม่ นะลูกไม่ได้เลี้ยงเราก่อนนะพ่อแม่เลี้ยงเรานะ ให้ฝาก เอาไปคิดกันทุกคนนะขอเจริญพร